คนดี โอ้โห เจ็บปวดมากนะ เพราะเราไม่เคย เป็นคนดีจริงๆ แต่เราจะทำอย่างไรให้คนชมว่าเราเป็นคนดี และเมื่อเราเนี่ยนะ ทำอะไรก็ตามอยากให้คนชมว่าเราเป็นคนดี เราได้สูญเสีย การเป็นตัวเอง และแน่นอนเราไม่ได้โฟกัสเรื่องการทำเงิน อีกแล้วครับ เราไปโฟกัสอย่างอื่น ยกตัวอย่างครับเนี่ยบนโลกใบนี้เนี่ย เราถูกปลูกฝังมาให้สนใจเรื่องของคนอื่น วันนี้คุณยังสนใจในเรื่องของดาราอยู่หรือเปล่า ดารานักร้องนักแสดงดราม่าอะไรบางทีไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ดาราด้วยนะ สมัยนี้น่ะ เอาแค่คนทะเลาะกันมาออกก็มีนะ ไม่ใช่ดารา ไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่คนน่าสนใจ ไม่ใช่คนทำประโยชน์อะไรในชีวิตในโลกใบนี้เลย แค่คนทะเลาะกันสองคนเนี่ย เราก็สนใจละ เพราะโลกใบนี้จะให้เราสนใจทุกอย่างยกเว้นตัวเอง เข้าใจกฎตรงนี้ และมันมีกฎอีกข้อนึงครับที่คุณต้องรู้ คือเวลาครับ ถ้าคุณสูญเสียเรื่องเวลานี้ไป ไม่ใช่ว่าอ๋อครูเตจะหมายถึงว่าต้องทำใช่หรือไม่ ฟังเ